รู้หรือไม่เลขบนบัตรประชาชน 13 หลัก มีความหมายด้วยนะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า เลขบนบัตรประชาชนที่ติดตัวมาตั้งแต่แจ้งเกิดเนี่ยมันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะ แล้วทำไมพอเอาไปเทียบกับคนอื่น ถึงได้แตกต่างกันมาก จนเดาไม่ถูกเลยว่ามีความหมายว่าอะไร จริงๆ แล้วเลขบนบัตรประชาชนของเราแต่ละหลักจะมีความหมายของตัวมันเองค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าแต่ละหลักหมายถึงอะไรนะคะ ซึ่งเราจะนับจากซ้ายไปขวาค่ะ หลักที่ 1 หมายถึงประเภทบุคคล หลักที่ 2 และ 3 เป็นรหัสจังหวัดที่เกิด หลักที่ 4 และ 5 คือรหัสอำเภอ หรือเทศบาลที่เกิด หลักที่6ถึง10 เป็นเลขที่เล่มของสูติบัตร หลักที่ 11 และ 12 คือใบที่ของสูติบัตรแต่ละเล่ม และสุดท้ายหลักที่ 13 คือตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของเลขก่อนหน้าทั้ง 12 หลักนั่นเอง นี่แหละค่ะคือความลับของเลขหลักต่างๆ บนบัตรประชาชน ทั้งนี้การเปิดเผยเลขบัตรประชาชนเป็นสิ่งที่อันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันให้ดีล่ะ อย่าเที่ยวไปบอกใครเชียว ไหนใครเพิ่งรู้บ้าง คอมเมนต์บอกเราทีนะ